บก.ลายจุด ยอมรับมีมุมมองพรรคส้มคล้ายชูวิทย์อ่อนหัดทางการเมือง โลกสวยเวอร์เวอร์ สมบัติบุญงามอนงค์ บก.ลายจุด โพสต์ข้อความถึงความเห็นต่อคุณชูวิทย์ว่า ในฐานะคนที่คัดค้านพรรคส้มในการยกมือให้อนุทินเป็นนายกครั้งก่อน ถ้าจำกันได้ ตอนนั้นมิตรสหายหลายท่านคัดค้านกันหนักแน่นว่า อย่าไปยกมือให้อนุทิน ไม่ว่าจะเป็นพี่ถึก ใบตองแห้ง อาจารย์พวงทอง และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นเมื่อรับฟังสิ่งที่คุณชูวิทย์ที่ตอนนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคส้มอย่างหนักแน่นว่าจะไม่เลือกพรรคนี้ ผมเข้าใจได้ และเคารพการตัดสินใจของคุณชูวิทย์ ผมคิดว่าแกพูดมีเหตุผล และแกกำลังสั่งสอนพรรคส้ม โดยเฉพาะธนาธรในเรื่องการตัดสินใจทางการเมือง การออกมาเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ครั้งนี้ คือการคิดค่าใช้จ่ายในความผิดพลาดของพรรคส้ม และหากไม่มีคนอย่างชูวิทย์เลยพรรคส้มจะแบกรับต้นทุนทางการเมืองไม่ถูกต้อง นี่เป็นหลักการบัญชีที่คุณชูวิทย์กำลังลงตัวเลข เพื่อให้สมุดบัญชีสมดุลกับความเป็นจริง ผู้สนับสนุนพรรคส้มอย่าไปโกรธแกเลยครับ แกลงทุนลงแรงกับการสู้กับพรรคภูมิใจไทยมาขนาดนั้น แล้วแกผิดหวังกับพรรคส้มที่ไปโหวตให้อนุทิน จึงเป็นเรื่องง่ายๆที่เข้าใจได้ อย่าไปโยงว่าแกโน้นนี่นั่นเลย อายุแกขนาดนี้แล้ว ผ่านความเป็นความตายมา เขาไม่มีอะไรต้องเกรงใจ เคารพการตัดสินใจของแกเถอะครับ ให้แกด่าพรรคส้ม ด่าธนาธร จากเรื่องนี้ไป ผมมองว่าเป็นผลดีต่อพรรคส้ม และการเมืองโดยรวม มันจำเป็นต้องมีคนทำหน้าที่แบบนี้ ส่วนผมผู้ซึ่งเอาเป็นเอาตายในการคัดค้านพรรคส้ม ยกมือให้อนุทิน เอาจริงๆ ผมก็ยังโกรธอยู่ แต่ผมถือว่าผมได้วิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ในช่วงเวลานั้นแล้ว ประกอบกับผมเชื่อมั่นว่านี่ไม่ใช่การแสวงหาประโยชน์ส่วนตน หรือประโยชน์ต่อพรรค แต่เป็นการซื้อโอกาสที่น้อยนิด ที่จะได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆ แต่อาจจะบวกกับความแค้นพรรคเพื่อไทยที่ฉีก MOU ครั้งก่อน แน่นอนว่าผมมองพรรคส้มคล้ายคุณชูวิทย์ คือความอ่อนหัดทางการเมือง หรือจะเรียกว่าโลกสวยเว่อร์ๆก็ได้ แต่ผมตัดสินใจที่ยังสนับสนุนพรรคส้มต่อไป และให้อภัยต่อการตัดสินใจครั้งก่อน แต่นั่นไม่ใช่จะทำให้ผมหยุดวิพากษ์วิจารณ์พรรคส้ม พวกเรายังต้องช่วยกันทั้งสนับสนุน ประคับประคอง และวิพากษ์วิจารณ์ไปพร้อมๆกัน เพราะในเวลานี้พรรคส้มยังเป็นตัวแทนของพรรคปฏิรูปที่ดีที่สุดในเวลานี้ และเขาควรได้รับโอกาสในการปรับปรุงตัว และพัฒนาองค์กรให้แข็งแกร่งและดีขึ้นเรื่อยๆ อยากบอกว่าผมเข้าใจคุณชูวิทย์และยอมรับบทบาทที่คุณชูวิทย์แสดงต่อพรรคส้มในเวลานี้ แต่เสียงของผมยังไม่เปลี่ยนแปลง ผมยังเชื่อว่าพรรคประชาชน คือตัวแทนของประชาชนที่จะนำทางเราก้าวไกล สู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิม